你愛唔愛ใส่นมมะ我擠我นมใส่ไว้นี่ละ做咩啫？
佢好似知你講咩都笑。
โอ้ยน้ามาทำใหม่เอ๊ะ阿姨姨整身你睇整好夠濃啦今次。
ค่ะ 正啊！你頭先同我哋講泰文啊？
係啊，我想同你講下。แล้วเขามีทุเรียนขายไหมคะเนี่ย
ทุเรียนช่วงนี้ยังไม่มีอะค่ะ
โอ้ยลืมไปว่าไทยเลยเนี่ยเจ๊กมันกลับลาวบ่ทันโทษโทษ
側邊我知嗰啲咯。
นึกขึ้นได้อ้าวเราค่อยว่าไทยนะบัดเนี่ย
ค่ะ
คันเว้าลาวแล้วก็ไปเจ๊กบ่ได้อีกคือเราลืมว่าหูเกาหลงอ่ะเหรอว่า我真係好熱啊個腳後邊，我水成得太陽啊，好熱啊爸爸，呢度話熱到熱，真係好熱㗎。阿姨唔知有冇
ตัวเล็กกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
有冇買水俾人飲
小甜啊，有冇講啊？
有，
ตัวเล็กกี่เดือนคะอ่า
ไม่ต้องหวานจัดเลย ไม่เมื่อกี้ทำอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
翻嚟啦卡。
ค่ะ
ก็ต้องใส่น้ำตาลก็ได้ดอกมั้งน่ะ
ใส่ไปแล้วค่ะแต่หนูลดความหวานนิดนึง
ใส่ละสิ จ้ะ
จากชานม
จ้ะ
哇，勁啊！
ว่า
ชาเย็นแก้วใหญ่มา
เก๋จริงจน
ค่ะ
唔係你估，
<laughs>
เก่งมาก
เก๋มาก
啊，好勁啊！
啊
大鄉嚟我哋。
啊
ๆข้อมือไม่ดี
咁變咗我哋大鄉里。
ผ่าข้อมาแล้วชงไม่ได้ปวด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะเมื่อก่อนก็ชง
ชงมาก ชงมากเลยปวด
อ่า อุบัติเหตุค่ะ
อ๋อเออแล้วเขาก็มีไอ้นี่ขายหรือไปสั่งทำอ่ะ
มีขายค่ะ
勁咯！
ตีฟองนม
อ๋อ
เครื่องตีฟองนม
整嘅時候就整親。
ใช้ชายี่ห้ออะไรอ่ะถ้าเราจะซื้อกลับไปกินที่นู่น
โอ้ชาไทยมันมีหลายยี่ห้อค่ะพี่
แล้วของพี่ใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นแฟรนไชส์ก็บอกไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นสูตรของเขา
ไม่เขาจะซื้อไปกินที่ฮ่องกงนู่นแหละไม่ได้กินที่นี่เพราะเรามาเที่ยวกันเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อมันเป็นสูตรพิเศษของเรา
มี ค่ะมีหลายยี่ห้อพี่ลองไปดมกลิ่นดูเพราะว่ามันแล้วแต่ร้านไหนเขาจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนค่ะ
อ๋อ
บางสูตรก็คือผสมกัน
อืม
เพราะชามันมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันแต่ละตัวบางอย่างมันจะออกแดงบางอย่างจะกลิ่นหอมเนี่ยค่ะ
อ๋อ
哇！搞咗好耐喎你杯。
เพราะเด็กพวกนี้เข้ามาเมืองไทยทีไรเขาก็จะกินแต่ไอเนี่ย
จ้ะ ก็ชาไทยนี่แหละค่ะไปหาดูได้ในห้างก็มี
อ๋อในห้างก็มี 我想飲多一杯。
ปิดเทอมมาเที่ยวกันละคะ
ค่ะ มาเลยโก เอาอีกแก้วหนึ่งนะ เอาแบบเนี้ยเอาอันนี้
อันนี้ชาดำนะคะจ้ะ
เอาใส่ในนี้เลย
จ้ะ
要多杯啊你？
係我兩個嘛，大佬。阿 B 你俾阿爹哋傑一傑得一陣有奶嗰啲。
哇，唔使咁多奶啊！
哇，好正啊！
เก่งมากมากอ่ะพี่
มีไหมที่นู่นมีแบบนี้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้าไม่มี
มีเป็นร้านกาแฟสดเลย
ก็ถึงบอกว่ามาแล้วอยากหาซื้อพว้กชาไปชงกินเพราะเด็กก็ชอบกินไอ้เนี่ย
โอ ค่ะ ชาไทยนี่แหละ